ผมนะผมพูดกูดบอกให้ทุกคน
ทุกคนนี่ระวังเลยเด้อยามฝนตกเลยนะนี่เอ้ย มันเลื่อยคือเกือบถึงมือ สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานวันนี้ทุกคนน้องดรีมจ้ามาเว่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังเนอนน้องดรีม เกือบเพียนหมดจุบมาซีเลยเพราะว่า เกือบเกือบเอาชีวิตมารอด เกือบเกือบแบบโหได้ได้แบบจบแต่มอซี่เนาะนี่เพราะว่าย้อนตูนี่เลยทุกคน น้องดรีมเอาขึ้นให้เบิ่ง นี่เอาทุกคนมาดู เกือบเอาชีวิตมารอดเนาะนี่เดี๋ยวฉันยกขึ้นให้เบิ่งเลย ว่ามันยกบ่ได้เดี๋ยวฉันให้เบิ่งนะคะ เพราะตัวนี้เลยทุกคนแบบป้อนแบบเมื่อคืนหมอน้องดิมนอนอยู่ น่าจะฝนตกตอนสวยแล้วก็ตอนกลางคืนเนาะแล้วมันน่าจะเลื้อยเข้าห้องน้องดิมมันคาบนิ้วโป้ยแหละนี่ตัวมันใหญ่ทุกคนมึงไง โถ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 
เจียไปหนึ่ง
เนาะเกือบไปเนาะ
ความยาวยาวก็เจียไป
เมื่อวานนี้ก็ฝันเลื่อนไอ้นี่นะ
ฮะที่ฟันเรื่องอย่าง
ฝันเลื่อนขี้เข็บ
เพราะว่าเมื่อคืน เมื่อคืนนี่น้องดิม
ฝันเลื่อนขี้เข็บ
อืมอืมน้องดิมอัน แบบมันเกาะอยู่มือแหละมันโป้ยแหละแบบน้องดิมรู้สึกแบบมันอยู่ในโป้ยอะตอนแรกก็บ่ฮู้ว่ามันอย่างน้องดิมก็รู้สึกแบบมันเหนียวก็ฟิตออกมาแล้วน้องดิมแบบลุกมาเปิดไฟ <coughs> ป้อขี้เข็บตัวใหญ่ๆแล้วก็น้องดิมอันพอดีพอแล้วแบบ ออกมานอนอยู่นอกแถวนี้เนาะน้องดิมก็เลยเอิ้นว่าพ่อพ่อ อ่ะมาฆ่าขี้เข็บให้แน่บึ้งมันมันเข้าทางไหนบ่ฮู้แหละฮู้แต่ตัวใหญ่ๆพอแล้วเข้าเบิ่งพอแล้วฆ่าให้เนาะหุ่น เมื่อกี้เอาลงมาอันมันยังดีนอยู่นี่นะเดี๋ยวน้องดีนจะออกนะ
อืมอย่าซื้อให้ดีได้ดีหยาด
บ่ให้
เมื่อกี้เกี่ยวอะไรดี
เนาะเป็นน้ำฝนตกนะแม่น้องไหมโอ้ย
เนาะ
ยังตกใจอยู่กันเลย
สบายดีทุกคน
น้องด้าก็ตื่นมาละ แม่
ตื่นโดนแล้ว
อ่ะ อ่ะ น่าจะมีอย่างมาคุ้มครองเพราะเพราะปกติลูกนอนลูกบ่เมื่อสวะ
เมื่อคืนลูกฝันเห็นพญานาคหลายๆตัว
อื
ตัวหนูอันนี้นะผมไม่ตัวแมวตัวหนู
ม ป้าแบบตูบใหญ่ๆคุณน่ะอุ้ยเกือบเกือบยาวกว่าเจียอุ้ยยาวกว่าเจียอีกแม่แม่
ให้ทุกคนเบิ่ง
นะ คุณน่ะ อุ้ยมือสั่น คุณน่ะ มันเกาะจังไหนวะอยู่ในโปเนาะตอนตอนอยู่ มันเอาทางหัวบ่ทางอย่างเกาะ คนหนาวลุกนี่ คุณน่ะ อุ้ย อ่ะ เกือบเหียนบ่จบมสี่ใช่ปะ เมียน้อยอยู่นี่รีบต้องรีบนะยังผิดลิขสิทธิ์ ยังยังบ่ฮอดมือไปใช่ปะ
ดูสิน้องดี้
คุณน่ะ
ดูสิ
น้องดีก็อยาก แบบ เมื่อคืนน่ะไม่ได้ยินเสียงเลยวะตอนนอนนะไอเอิญพอวังเหียงอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเฮ้ยนี่มันยังดิ้นอยู่เลย
อย่างนี้ ก็ยังดินอยู่
สิบสิเอื้อยหรือเปล่าอืม
เงียบบ่
นี่บอนนี่มันยังดิ้นอยู่
กินเดียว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 
นี่แถวห่างแถวห่างน้องเมื่อกี้ได้จับเนาะ
แม่
อ่า แม่ถ้ามันกัดนี่มันเอามือบนนี้กัดมันบ่นี่บนมันนี้แค่วแค่วสองอันนี้นะ
แค่ว เอาแค่วบ่กัน
แค่วสองอันนี้เนาะ
บอก
ห่างห่างไว้ตอดปะ
อยู่ด้านเดียวด้านนี้ด้านนี้
ลูกไปนอนเลยให้ง่ายง่ายไวๆอยู่
ฮะ
มันครบลูกลูกไปนอนให้ไวๆอยู่เลย ถ้ามันกัดด้วยว่าอย่างน้อยได้นอนโอ้โห
เจ็บว่ะเจ็บเติบไปเนาะกัดเนาะ
ท่านพ่อนี่
พอบ่ไปใส่บ่บ่เห็น
เจ็บเลยเนาะ
อืม
แม่ยังน้อยไม่นึกจะเรื่องเหมือนกัน
แต่แม่ซักยาบ่ซักยาอย่างก่อนนั่นนะ
ท่านแม่สักยากันพิษเป็นอย่างนั้นได้เจ็บปวดไข้เรื่องอยู่
อ๋อ
นางดาบ่เคยกัดบ่เคยจับ
กัดจักบาทนี่เนาะใครใครตายสวัสตัวนี้นะ
แม่กัดขาแม่เป็นโรคพุ่ง
นี่พ่อกัดตีน
แม่กัดขาพ่อกัดตีน
ให้พ่อเราตะกี้เป็นโรค
ไอ้ดิมกัดมือ
ยังไม่ได้กัดคาบอยู่มือซื่อดีบ่เฮ็ดมาดีนะ
อืมจะบอกเห็นก่อน
โอเค
ดูมันดี
อุ้ยยังดีนอยู่ นี่
ดูมันดี
เราเล่นไปแล้ว
ไว้
เล่นลงอุ้ยอุ้ยมันกำลังสิขยับ
งับติดเสนายดีเนาะเอาอยู่ก่อนนะฟาด
เอ๊ะ
งับ
ยานะ
อ๋อบ่กวนบ่กวนโอเคผู้หนับผมก็บ่มัดอืม
น้องบอกแต่น้องตัวเองน้องผมมา
อาแต่ก็บ่ยุ่งก็ โอ้ดี จึงได้ก็หมดจอจอตัวแมวเลยจะ
มันนี่นะไอ้นี่มึงนะ
ฮะ แม่กินข้างหลังแมว ป้านี่รู้สึกแบบมันเตือนแบบพอดีแบบน้องดิมนอนนอนอะไรนี้แบบว่ามือมือมือน่าจะเป็นลักษณะนี้แล้วมัน มาอยู่อยู่โป้ยแหละ
พัน เนี่ยตื่นมา
อือ พ่อว่าว่าว่ารู้สึกว่าเป็นตัวอย่างก็เลยแบบอย่างก็แบบฟิตมือแบบฟิตแบบนี้นะแล้วมันน่าจะต่ำฝาฝาห้องเออแล้วมันละแบบเคี้ยวเคี้ยวลุกมาเปิดไฟนะแบบรู้สึกแบบ
นี่นี่ไอ้ดิเป็นแท็กซี่เลยเมื่อคืนอ้าขี้เกียจ
อ่า
ขี้เกียจ
ขี้เข้ติดมือแล้วแบบพอพอแล้วไปฆ่ากันยังระแวงระแวงว่าจะมีอีก จนฮอดมื้อเช้าที่เคยได้รับ
ไอ้นี่เป็นขี้เกียจ
ตัวใหญ่ๆนะพ่อเนาะ
พอกะ
ซ้ำ
ตายเลย
เออซัมเจียพี่ คุณ
โอ้ท่านยืดออกให้ยาวก็ฮะ
แม่นวะ มันยืดออกยาวกว่านี้
นะ
ดีอย่าจับ
ลองเห็นมันยืดมึงดู
เฮ้ยหนาวลูกอุ้ยมันหนิง
โอ้โห
ไอ้ดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเอามันลองเหยียดดู
พอตอนนั้นพอถึกกัดทันอันรู้สึกแนวไหน อ๋อแมงเงาเนาะ
เป็นหนึ่งขอครับ
อย่างงอด
เป็นเป็นหนึ่งขอครับ
เอาพ่อแมงเงา
ว่าไงทุกคนเปียผม
แมงเงากับขี้เข็บตัวไหนวะเจ็บเหมือนกัน ขี้เข็บอ่ะ
เหนียวล้างหน้า
มีคนตายยันขี้เข็บหลายคนแล้วก็น้องพอเนาะ
เอามานี่
นี่ลีกน้องได้สิเอาขี้เข็บนี่นะ
โอ้โหแซม
อุ้ยมันยังดีอยู่เลย
ตัวตะขาบดีกว่า
ตะขาบตัวตัวตะขาบไม่เวิร์นว่านะ โอ้ยาวขนาดคุณนะ
ดูสิ อย่ามากเลยโอ้หลุดมือ
จิบยูโปโอ้ย คิดแล้วคนหนาวลูก
พับเจียนะ
ในที่สุดเราก็ได้จับตัว <laughs> ขี้เข็บสอง
แม ว
ใครเคยจับตัวขี้เข็บเลยน้องดีมเคยจับมาเด้อเมื่อคืนสอง
โห พอแล้วบอกว่ายืด
แมว
พอแล้วพอแล้วมันชิขาด
ยืด ยาว นี่ตีนออก
แม่
อุ้ยแมวสิ
มือเข้าตาแล้วดิ
เออ
อืม
เนาะแมวให้ดีนะ
โอ้ยืด
โอ้ยืดแล้วยืดขนาด
เอออีเพราะว่าแท้ถ้ายืดยาวก็เจียบ้างไหม
อืม
ดูสิ
เจ็บปะ
โอ้บ่เจ็บบ่เจ็บ
นี่แค่บ้างไหมยาวก็เจียอีกบ้างไหม อันนี้หัวอยู่นี่หัวอยู่บนมือเบอซ้ายตรงนี้
นี่ อ๋อลองปะเบิ่งดู ปาพูดนะทุกคน ปิ้นทั้งหลังให้เบิ่งแม่ ข้างหน้ามันแบบ หล่อน
อันนี้
อืม
นะอันนี้
อันนี้นะปิ้นปิ้นทางอีกบ่อันนี้นะเอาขี้เข็บตัวทางนี้ลงนอนเฮ็ดไปเป็นทางดีๆ
เออ
แม่มันจะไปแล้วก็ต้องไปเที่ยวมาเพียมันที่นั่น
ปาโถ พุ่นนะ รูปลักษณะยาวเหยียดมากอันนี้ทั้งหัวอันนี้โอ้ย อันนั้นทางหัวนี่ทางก้นเนาะทุกคน
บุย ใส่ก้น น้อยๆเธอไม่โดนกัดใช่ไหม
บอบ่ถึก
เธอไม่โดนกัดใช่ไหม
น้องดีมันคนดื้อบ่เป็นตัวแมว
เธอโดนกัดใช่ไหมฮะ
แบบ เข้าไปในห้องเลยมันน่าจะเข้าทางอุ้ยเมื่อเมื่อวานนี้ไอ้เปิดเยี่ยมไว้ก็ดิ
Yeah.
ฝนตกคนสวย
Yeah.
เออมันน่าน่าจะไต่เข้าไปทางปุงเยี่ยมเพราะว่าน้องดีมไอ้ไข่ปุงเยี่ยมไว้หมดมือเลย
ฉันเป็นคนเปิด
เนี่ยว่าแล้วนะ
ฉันฮ้อน
ว่าแล้วนะน้องดีมคือไม่ได้เปิดเอ้ยพ่อ
ฉันเข้าไป
แมงนี่มันปีนฝาได้วะมือวานหรือเปิดอันปุงเยี่ยมไว้หมดมือแล้ว
ฉันฉันเปิด
ตอนสวยก็ฝนตกอีกเออไอ้ดาเปิดไว้ลูก มันน่าจะไต่ฝาเนาะ
นั่นแหละ
ลูกฮอนลูกไปลูกเข้าไปหวีผมแล้วลูกฮอนลูกกันเลยทำการปวดปุ่มเยี่ยมทั้งสอง
ไอ้ด้านะปล่อยเคฟเข้าห้องซะ ฝนก็ตกไปไข่เยี่ยมมันก็ไต้เขาแท้ ไปนอนกันตอนกลางคืนก่อนอ้าวใครมาเปิดมึงเยี่ยมไว้วะ
โอ้ยไปไป มาเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
อ่า
อายุปวดอ้อยไป
เอายังเอายัง
ยุ่งแหละยุ่งแหละ
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยก็
นี่ได้แล้ว
อ่าเงินไผ่ก็ยังฝนตกก็อย่าไข่มึงเยี่ยมไปเลยเนาะ เดี๋ยวโตอันแมงคาบว่ะตัวเนี้ยภาษาไทยตะขาบอย่างเนาะมันสิเข้า
ตะขาบ
มาคือน้องดีม
คนง่ายเลยทุกคน
น้องด้านะไปไข่ไปให้น้องดีมป๊อปปี้ ไม่ <laughs> อย่างว่ามือนี่คือเรียนมาหานั่งลง
มาหาทุกมือ
เพราะว่านาลูกกับแมวน้อย
ปั๊บ ดูสิปั๊บปั๊บนี่นะปั๊บปั๊บปั๊บนี่นะ
คุณนะ
เจ็บนะ
อ้า อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
บริกัดมันดุ ตัวแมวเนี่ยมันสิกัดนะว่าน้อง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 
พอลูกนอนบ่ฮู้เมื่อยถ้าถ้าถ้ามันกัดมันสิกัดจากบ้านเนาะกัดเนี่ย หลายบาทเติบสวะ
สี่บาท
อืมสี่บาทเกิดดีว่าแล้ว
สี่บาท อ่ะให้เดินที่หู
ดีว่าสี่บาทเลย
ทุกคน
เอาแต่มากล้องอ่ะตัดออกเลย
สุนัขอันแบบหนังเหนียวถึงงูกัดเทือนหนึ่งสองเทือนนี่แหละเนาะ
ว่า
ยังไม่ตุย
อันนี้เนาะกัดสองเทือละสองสามเทือ
แม่งูเห่าตอนดิมเฮ็ดคลิปเนาะ ถึกกัดอยู่วันนี้แหละ
อ่า โอ้ถ้าก็ถ้ากัดว่าสองสามเทือนี่ตายที่สวะ กัดว่ากัดวันเดียวสองสามเทือนะ โอ้ พอเอาไปเอามาเกือบจบบ่จบมสี่สวะ เกือบเกือบเต็มไปเรียน
แล่นไปอีกแม่ดาวที่เก็บใส่เลย
มันมสี่แต่ แต่แต่ยังบ่จบมสี่เหรอ
ไม่เอาอันนี้ลงใส่ดีนะ
เพราะว่าอีก
ไอ้ที่พ่อพ่อ
อีกเดือนอีกเดือนนึงก็ได้สิ่งแล้ว
พ่อ
เดิน
ไอ้นั่นที่
เนาะ
ไป
เอา
อีกเดือนปลาย
ที่เก็บใส่หน้าลูก
อืมจะไปนอกนะ
เค้กที่ดังได้ไหมว่านี่นะยิ่งใหญ่ โอ้
โอ้โห
ผมไม่ไอ้ด้าเอ้ยผมไม่ไอ้ดีม
โอเคโอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยน้องดีมกับน้องด้าก็สิขอตัวลาไปพร้อมเคปเลยเนาะ
เยี่ยม
นี่เคปตัวใหญ่ นี่ตัวเดี๋ยวใช้เบิ้งอีกรอบเนาะทุกคนอุ้ยยายมันดิ้นงับสิมืออีกด้วยเนาะคุณน่ะ
งับเป็ด มึงงับดอกสิมือเลยสิงับตัวแมว
คุณน่ะ ตัวใหญ่ๆยาวๆ โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็น้องดีมน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซีทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องด้าด้วยนะคะ จบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมน้องด้าให้คลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสองน้องดิวนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เปียผมแล้วผมกูดกูดบอกให้ทุกคน
ก็ ทุกคนนี่ระวังเลยเด้อยามฝนตกเลยนะนี่เอ้ย มันเลื่อยคือเกือบถึงมือ อืมบ่บ่อยากจับครั้งที่สองอะไรสวะ
มันไม่ได้เลยหรอก มันไม่ได้เลยหรอกเธอแค่ทำมันเหนียนเฉยๆ
นี่ เงินไผ่ฝนตกก็ระวังเลยเนาะขี้เข็บก่อนสินอน ตรวจเบิ่งรอบตัวดีๆ บางทีมันอาจจะอยู่ก็ได้ แต่บางทีมันบ่เปิดไฟนี่เข้าไปนอนเลย <laughs> น้องดีมก็เลยบ่ฮู้
แล้วก็
ประมาณสองสามโมงไงทุกคน เอ้ยสามโมงน้องดีมตื่นมาน้องดีมมาเบิ่งโมงเลยตอนสามโมงโห
นั่นเดินอ่ะ
โอเคทุกคนนะคะบ๊ายเอ้ย
แล้วก็รักษาแมวน้อยของคุณให้ดี
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ